มัทฉะชาเขียว น้ำอัดลม กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง รวมไปถึงแอลกอฮอล์ ดื่มทุกวันมีผลต่อสมรรถภาพเพศชายยังไง สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาวจังวังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะ หมอดาวเป็นหมอเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ แล้วก็ยังเป็นหมอวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าการดื่มเครื่องดื่มทุกวันเนี่ยมันมีผลต่อสมรรถภาพเพศชายไหมคำตอบคือมีค่ะ เอาล่ะมาดูทีละอันกันนะคะ มัทฉะชาเขียวก่อนนะคะทุกคน มัทฉะชาเขียวเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นการชงนะคะ ก็คือชงดื่มที่เป็นผงๆนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ย ข้อดีก็คือจะมีสาร อี จี ซี จี ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ก็จะมีส่วนช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้น ส่งผลดีต่อสมรรถภาพทางเพศชาย อย่างต่อมาค่ะคือน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมเนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวมากเลย เพราะน้ำอัดลมนั้นมีน้ำตาลค่ะ และน้ำตาลตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดในคุณผู้ชายได้ และทำให้เกิดภาวะอ้วนเบาหวานอีกนะคะ อันนี้ลดสมรรถภาพทางเพศได้ค่ะ ในขณะที่กาแฟนะคะ ถ้ากิน หนึ่งถึงสอง แก้วจะปึงปังดึงดังได้ ซึ่งตรงจุดนี้ก็กระตุ้นสิ่งเร้าได้ แต่ถ้ากินเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อย่างต่อมาก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะน่ากลัวหน่อยตรงที่ว่าเขาจะมีทั้งคาเฟอีนแล้วก็มีเรื่องของน้ำตาลด้วย ซึ่งเครื่องดื่มชูกำลังนั้นนะคะ จะมีผลเสียค่ะ เรื่องของสมรรถภาพทางเพศได้ และก็ถึงแม้ว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะพยายามใส่สารนู่นนี่นั่นนะ แต่แก่นของมันก็คือเรื่องของน้ำตาล และก็สิ่งที่ให้พลังงานมากเกินควร ก็จะมีผลเสียต่อสมรรถภาพเพศชายได้ค่ะ ในขณะที่แอลกอฮอล์นะคะ ก็เป็นคำถามนะคะว่าเอ้ยกินแล้วปึงปังไม่ใช่หรอ คำตอบคือไม่ใช่ซะทีเดียวค่ะ แอลกอฮอล์นะคะอาจจะทำให้ดีในช่วงแรกค่ะ รู้สึกซู่ซ่าในตอนแรกแต่ระยะยาวค่ะ การดื่มแอลกอฮอล์จะกดเส้นประสาทนะคะ จะทำให้ไม่หลั่งไม่สู้ไม่แข็งค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชายที่ชอบกินแอลกอฮอล์ระวังตัวไว้นะคะ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ชีวิตคู่ต้องร่วมกันดูแลค่ะ อี อี ยู Excellent Equilibrium United Clinic นะคะ เราก็มีคุณหมอที่ดูแลสมรรถภาพเพศด้วยกัน และวันนี้หมอเราต้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คดูว่าเครื่องดื่มแบบไหนที่จะส่งผลสมรรถภาพทางเพศชายของเราค่ะ